สวัสดีค่ะ โค้ชเหมยวาสนาโซจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เพจโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้เจ็ดหลักค่ะ วันนี้ค่ะโค้ชเหมยก็จะมาแบ่งปันความรู้ดีๆค่ะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ซึ่งเป็นความรู้ที่มีชื่อว่า สาม แนวคิดการลงทุนที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งคุณก็จะสามารถค่ะได้รับรู้ความรู้ดีๆนี้ค่ะ เอาไปปรับใช้กับตัวคุณนะคะ และเอาไปแบ่งปันเอาไปบอกต่อได้เลยนะคะ โค้ชเหมยยินดีอย่างมากๆเลยนะคะ และสิ่งที่สำคัญเลยค่ะ การที่คุณเอาเคล็ดลับเอาแนวคิดดีๆนี้ค่ะ ไปใช้จะสามารถทำให้คุณค่ะ รู้เลยว่าการที่คุณอยู่บนโลกใบนี้ทำไมคุณต้องประสบความสำเร็จทำไมคุณต้องแบ่งปัน คุณต้องช่วยเหลือนะคะ สาม แนวคิดการลงทุนที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งความรู้ดีนี้เนี่ยค่ะ โค้ชเหมยก็ได้เรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจากการเรียนรู้จากการอ่านหนังสือ เรียนรู้จากกูรู คนเก่ง คนประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ และเคล็ดลับเหล่านี้ค่ะ โค้ชเหมยก็ได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และก็สามารถทำให้โค้ชเหมยค่ะ ประสบความสำเร็จ และก็ได้ใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ และก็ได้ตกผลึกว่าวันนี้อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราค่ะ คุ้มที่สุด เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในโลกเลยนะคะ ซึ่งโค้ชเหมยค่ะ สรุป สาม เรื่องมาให้ทุกคนนะคะ ซึ่ง สาม เรื่องนี้ค่ะ เป็นแนวคิดนะคะ ที่จะทำให้คุณค่ะ เอาไปใช้ เอาไปแบ่งปัน เอาไปบอกต่อ และบอกเลยว่าการที่คุณค่ะ เอาไปใช้ชีวิตของคุณค่ะ จะเดินหน้าสู่ความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นนะคะ และค่ะ สาม แนวคิดการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในโลก เรื่องที่หนึ่งก็คือ คุณจะต้องกล้าลงทุนในสุขภาพของตัวเองนะคะ เราจะต้องกล้าลงทุนในการทำให้ตัวเองค่ะ สุขภาพแข็งแรงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการทานเสริมอาหาร ไม่ว่าจะทานอาหารดีๆ และก็บอกเลยว่าการที่คุณค่ะมีความสุข การที่คุณค่ะมีจิตใจที่เบิกบานอยู่ตลอด จะสามารถทำให้คุณสุขภาพดีนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เคล็ดลับข้อนี้เป็นเคล็ดลับที่คุณไม่ต้องหาจากที่ไหนเลยนะคะ คุณสามารถสร้างได้ด้วยตัวคุณเองง่ายๆ จากการลงมือทำด้วยความตั้งใจออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง หาอาหารดีๆทาน หาเสริมอาหารดีๆทานค่ะ แค่นี้ค่ะ คุณก็จะมีความสุขที่สุดในโลกเลยนะคะ แนวคิดดีๆนี้ค่ะ การลงทุนเพื่อสุขภาพของตัวเอง เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเรามีสุขภาพดีเราจะสามารถทำหลายเรื่อง ทำหลายอย่าง ทำสิ่งที่เราตั้งใจและปรารถนาไว้ได้ใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้คุณรู้แล้วว่าการลงทุนที่ดีที่สุดในโลกก็คือการลงทุนให้กับสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ และแนวคิดที่สองค่ะ คือการลงทุนเรื่องของความคิดและพัฒนาเรื่องจิตวิญญาณนะคะ ซึ่งสองเรื่องนี้ค่ะจะสามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่มนะคะ คือการเรียนรู้จากผู้อื่นนะคะ เรียนรู้จากผู้อื่นค่ะ จะสามารถทำให้เราได้พัฒนาในเรื่องของแนวคิด เราต้องเรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จ เรียนรู้จากผู้อื่น คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาใช้ชีวิตแบบไหน คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำยังไง และเราจะต้องเรียนรู้ในทุกๆมุมเรียนรู้ในทุกๆด้านเลยนะคะ นี่คือการเรียนรู้ในด้านของแนวคิด และส่วนที่สองค่ะ ในเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของเราจะต้องมีความสุขค่ะ ถ้ามีความสุขนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราค่ะ ได้ลงมือทำในสิ่งต่างๆ ที่เราตั้งใจและตั้งหวังและตั้งเป้าไว้นะคะ เพราะว่าการเรียนรู้การพัฒนาเรื่องจิตวิญญาณค่ะ คุณจะต้องอาศัยความสุข เป้าหมายก็ต้องอาศัยความสุข การลงมือทำก็ต้องอาศัยความสุขใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าคุณอยากจะพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณจะต้องมีความสุขนะคะทุกคนคะ และแนวคิดที่สามก็คือ คุณจะต้องลงทุนด้านการเรียนรู้ค่ะ คุณจะต้องพาตัวเองค่ะ เข้าสู่โลกของการเรียนรู้ การเรียนรู้เนี่ยค่ะ มีความรู้ให้คุณเรียนรู้เยอะแยะมากมายเลยใน YouTube ในหนังสือ ใน Google ในเว็บไซต์ หรือเรียนรู้จากผู้อื่น เรียนรู้จากตัวเอง เรียนรู้จากหลายๆ สิ่งหลายๆอย่างที่อยู่รอบตัวคุณอ่ะ คุณจะต้องมีการลงทุนในด้านของการเรียนรู้นะคะ การลงทุนคืออะไร ถ้าเป็นเรื่องที่คุณไม่ต้องจ่ายเงิน คุณไปค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตัวคุณเองใน YouTube ใน Google ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณค่ะอยากจะไปแบบขั้น Advanced นะคะ คุณสามารถที่จะลงเรียนจ่ายเงินเรียนในคอร์สต่างๆ ที่เขาจะพาคุณค่ะ เดินหน้าสู่ความสำเร็จได้เร็วมากขึ้น โดยที่คุณค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวคุณเองนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ ในเรื่องของการลงทุน หลายคนค่ะไม่ยอมจ่าย ไม่ยอมที่จะจ่ายเงินเพื่อขึ้นทางด่วน ก็เลยทำให้เสียเวลาอยู่เป็นหลายๆ ปีเลยทีเดียวนะคะ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้น กล้าลงทุนในการพัฒนาตนเอง สำหรับตัวโค้ชเหมยค่ะ คอร์สไหนที่ทำให้เหมยไปได้เร็ว เหมยจะจ่าย คอร์สไหนที่ทำให้เหมยค่ะ พุ่งรุ่งได้เร็ว โค้ชเหมยก็ยอมที่จะจ่ายค่ะ ซึ่งการจ่ายของเราคือการ pay first นะคะ pay first ก็คือการจ่ายทางด่วนให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ และคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะคะ แล้วเดินหน้าสู่ความสำเร็จด้วยการที่มีคนที่เขาสำเร็จบอกคุณไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งความรู้สามข้อ เคล็ดลับสามข้อนี้ค่ะ คุณสามารถเอาไปใช้กับตัวคุณเองนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จปังๆปังๆเลยนะคะ ขอให้สำเร็จในทุกๆมิติเลยนะคะ และถ้าท่านไหนที่ชอบความรู้ดีๆเนี่ยค่ะ คุณสามารถกดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนของเราค่ะ ที่อยู่บนโลกออนไลน์นะคะ และคนเหล่านั้นค่ะ เขาก็จะได้ความรู้ดีๆนี้เหมือนเช่นคุณนะคะ และถ้าท่านไหนค่ะชอบความรู้ดีๆเนี่ยค่ะ คุณสามารถกด see first และสามารถกด subscribe นะคะ เพื่อให้โค้ชเหมยค่ะ ได้ส่งความรู้เจ๋งๆค่ะ ส่งตรงถึงคุณที่หน้ามือถือของคุณเลยนะคะ คุณก็จะได้รับความรู้ดีๆอย่างต่อเนื่องนะคะ และเราพบเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ